มันเข้าองค์ประกอบของการที่จะ คุ้มครองประโยชน์สาธารณะ เป็นสำคัญหรือไม่ประการใด ถ้าไม่ถ้าในที่ในที่สุดแล้วที่ประชุม แห่งนี้เห็นว่า กรณีสมาชิกบางท่านเนี่ยเห็นว่าการประชุมลับเนี่ย เนื่องจากมีเหตุผลของการที่ว่าว่าควรจะต้องประชุมลับแต่ถ้าไม่เห็นด้วยก็กลับมาเป็นเรื่องเปิดเผยเหมือนเดิมครับ ขอบคุณมากครับ
ขอฟัง ครับขอบคุณมากครับท่านธานีขอฟังคุณพร
ที่ขอให้ประชุมลับต้องประชุมลับเลยโดยไม่มีการลงมติว่าจะประชุมหรือไม่ประชุม
เว้นแต่มีความจำเป็นเพื่อคุ้มครองประโยชน์สาธารณะสำคัญ นั่นคือข้อยกเว้น ถ้าเขาข้อยกเว้นปุ๊บก็แสดงว่าไปเปิดเผย แล้วก็ไปส่งต่อในวรรคสอง ว่าพิจารณารับ นะครับ เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องไปขอยกเว้น หรือว่าไปขอข้อต่างๆไม่ใช่นะครับ เป็นข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะ เพราะฉะนั้นการพิจารณามีประเด็นเดียวครับว่า
สภาแห่งนี้จึงทรงไว้ซึ่งอำนาจนอกจาก กระบวนการในการออกกฎหมาย ซึ่งถือว่ามีอำนาจสูงสุด ในทางด้านนิติบัญญัติแล้ว ท่านก็ยังมีอำนาจ อย่างยิ่งยวด ในด้านของการพิจารณา ถึงบุคคลต่างๆที่ดำรงตำแหน่งในทางการเมืองและการปกครองประเทศ รวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐในระดับสูง ว่าสมควรที่จะให้ดำรงตำแหน่งนั้นต่อไปหรือไม่
หรือถูก กล่าวหาต่อไปเราคงจะ ทำงานทางด้านการออกกฎหมายไม่ได้ ผมเชื่อว่าทุกท่านนั้นที่นั่งที่นี้ ท่านเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติ วันหนึ่งถ้ามีใครสักคน ไปร้องต่อองค์การใดองค์กรหนึ่ง แล้วชี้ว่าท่านทำผิด ท่านก็จะเป็นอย่างผม รวมถึงประธานที่นั่งอยู่ประธานด้วย ถึงแม้รัฐธรรมนูญจะมีบทบัญญัติ ที่ให้คุ้มครอง ทุกท่านการอภิปรายการลงมตินั้นเป็นเอกสิทธิ์โดยเด็ดขาดของท่านสมาชิกใครจะนำไปฟ้องร้อง หรือนำไปกล่าวหาอย่างอื่นไม่ได้ วันนี้ผมจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องขอท่านประธานบอกกรุณาเอาหลักฐาน เอาเอกสารสามรายการด้วยกัน เอามัน แจกให้ท่านสมาชิก ได้ดูประกอบว่าเวลาผมจะอธิบายผมก็เลยลงชื่อนี้ ผมลงชื่อในฉบับที่สองนะ ในฉบับที่สองก็คือ การแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ ในการทำหนังสือสนธิสัญญา ถามว่ามาตรานี้เคยแก้ไหม เราเคยแก้มาแล้วในสมัยที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล ข้อกล่าวหาที่บอกว่ารับญัตติขึ้นประชุมโดยที่ยังมีท่านสมาชิก อีกเป็นจำนวนมาก ยังไม่ได้อภิปราย ถ้าท่านดูในเอกสารท่านจะเห็นแล้วครับ ว่าท่านสมาชิกนั้นท่านแปลญัตติว่าไงบ้าง เอาในมาตราห้านะครับ มาตราห้านั้น เป็นมาตราที่ พูดไป ยกเลิก ไปเปลี่ยนแปลงมาตราที่หนึ่งร้อยสิบห้าของรัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็คือคุณสมบัติของ คนที่เป็นจะสมัครสว มันก่อนที่จะผมจะมาตราห้านั้นผมก็จะญัตตินั้นมีสองประเภทครับ ญัตติหลัก ในศาลรัฐธรรมนูญบอกแล้วญัตติหลักญัตติประกอบมีญัตติหลักกับญัตติประกอบญัตติหลักก็คือมีความ ชอบในความเนื้อหาในตัวเองแล้วเช่น ญัตติเสนอมาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ญัตติเสนอมาให้ศึกษาเรื่องนี้เป็นญัตติหลัก แล้วมีญัตติประกอบครับญัตติประกอบนั้นจะเป็นญัตติที่ใช้เพื่อดำเนินการในการประชุมเพื่อญัตติหลักนั้นบรรลุเป้าหมาย เช่นอะไร เช่นให้รวมวาระการประชุม ให้มอบหมายให้กรรมาธิการไปไป ไปศึกษา หรือว่าขอให้ประชุมนี่ก็นี่อย่างนี้ครับเป็นญัตติประกอบ